มาแล้วค่ะ นู๋อิงต์จัดให้หรือนู๋อิงต์ขอบอกนะ วันนี้เป็นครั้งที่2ในการทำคลิปนะคะ ก็จะ เดี๋ยวเรามาสุ่มดูกันว่าคนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่อยากให้ไพ่หรือครูบาอาจารย์เตือนบ้างนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะ จะได้เอาไปเป็นตัวเรียกว่าคำแนะนำแล้วกันนะคะ จริงๆการสับไพ่อะ ถ้าสับให้ดีก็คือต้องสับด้านข้าง แต่เนื่องจากมือเราเล็กมาก เราเป็นคนมือเล็กนะ ตกหลุมรักเนาะ ดังนั้นช่วงนี้แต่ละคนถ้าเกิดว่าติดตามในเฟซเราเนี่ย ก็ น่าจะมีความสุขอยู่นะคะ หรือถ้ารู้สึกว่าเรากำลังไปไม่ถึงดวงดาว ลองปรับจิตดูว่า ให้ชอบในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หรือเรากำลังมีหน้าที่ที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ อะไรก็ตามถ้าเราทำด้วยความไม่ชอบ ทำด้วยความขี้เกียจ ทำด้วยความ พลังงานลบอะค่ะ มันก็จะส่งผลลบเสมอ ดังนั้นลองดูตัวเองว่า ใครที่รู้สึกแย่ก็ไปปรับจิต ดูสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ บางคนบอกว่าไม่ชอบขายของออนไลน์เลย ต้องคุยนู่นนี่นั่น แต่มันแลกกับความไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานข้างนอก หรือต่างๆนานานะจ๊ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้รอคอยอย่างมีความสุขจะได้เงินทองไหลมาเทมานะคะ ทีนี้ขอคำแนะนำต่อไป ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยต้องการคำแนะนำอะไร มั่นใจเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ มั่นใจเถอะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งพลังงานจักรวาลหรือต่างๆนานาที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเองก็ต้องลงมือด้วยนะคะ สิ่งทั้งหมดเนี่ย ถ้าบางคนก็จะบอกว่าเป็น ท้าวทั้ง4 ท้าวมหาราชทั้ง4 ดูแลคุ้มครองบ้านหรืออะไรก็ตาม แม้ว่าคุณการจะทำงานอยู่ที่บ้านก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ต่อไป จะ เห็นไหม พอคุณทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วก็จะเป็นชื่อเสียงเนี่ย มันก็จะเป็นที่รู้จัก แต่ค่อยๆมาเรียงๆเนาะ อย่างนี้ไพ่ใบสุดท้ายแล้วว่าตอนนี้ใครที่เข้ามาเนี่ย ต้องปรับจิตหรือแก้สภาวะยังไงหรือคิดยังไง เพราะตั้งแต่ต้นบอกแล้วให้ชอบหรือมีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะ ตึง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  สุดท้ายเมื่อเรารู้สึก เริ่มมีรายได้หรืออย่างไรก็ตามให้รู้จักแบ่งปันหรือแม้กระทั่ง เอาความทุกข์ออกจากตัวเองนะคะ บางครั้งเราชอบลืมที่จะให้อภัยตัวเอง ชอบ ไปคิดลบ ชอบไปจำเรื่องที่มันลบๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ดังนั้นเราเองก็จะต้องเอาสิ่งพวกนี้ออกมาจากตัวเองด้วย แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากที่จะสนับสนุนเสมอ หลายคนนะคะมาปรึกษาก็จะบอกว่าทำอันนู้นก็ไม่ขึ้นทำอันนี้ก็ไม่ขึ้น ดูว่าแล้วก็มาดูว่าอันไหนที่ทำแล้วขึ้น พอทำมาดูแล้วอันไหนขึ้นก็ไม่ไปทำ ยังติดอยู่ว่าตัวเองไม่สามารถทำได้ จะทำได้จริงเหรอ ลองไปดูนะคะ เอา <coughs> สิ่งที่ไม่ดีในตัวเองออกไปก่อนเนาะ ความคิดลบต่างๆนานา แล้วก็เผื่อแผ่ความสุข เหมือนเรากำลังขายสินค้าประเภทหนึ่งอะค่ะ เราต้องการแบ่งความสุขของที่เราใช้ของที่มันดีอะค่ะ ให้กับบุคคลอื่น ฝากไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ นู๋อิงต์ขอบอกจ้า